มันมีเรื่องกรณีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าโดนพระใช่ไหม
ใช่
พยายามจะทำไมนะข่มขืนเหรอ
เหมือน ใช่ค่ะเป็นการกระทำก็คือข่มขืนนั่นแหละพูดง่ายๆแล้วก็คือเหมือนหลอกเธอว่าจะต้องไปแก้กรรมนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายเนี่ยก็คือกระทำแบบนี้กับเธอแล้วก็ไม่ยอมให้เธอสึกเธอก็เครียดมากบอกใครก็ไม่ได้ไม่กล้า
เดี๋ยวก่อนนะโทษทีไม่ให้สึกเพราะอะไร
คือไม่ให้สึกเพราะจะให้อยู่ ด้วยต่อไปไงคือผู้หญิงจะหนีจะสึกหมายถึงผู้หญิงจะสึกเพราะให้ผู้หญิงไปบวชเพื่อจะแก้กรรมแล้วก็โดนกระทำแล้วผู้หญิงอยากจะสึกเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปบวชเนี่ยค่ะอยากจะสึกออกไปพระไม่ยอมให้สึก
หมายความว่า อ๋อ ผู้หญิงก็เลยอยากจะฆ่าตัวตายก็เลยเขียนเรื่องราวนี้ออกมาปรากฏออกมาล่าสุดข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับมันมีภาพเอาล่าสุดเลยหลังจากที่น้องนุ้ยใช่ไหมเป็นผู้เสียหายที่บอกว่าโดนย่ำยีแบบนี้วันนี้ทีมข่าวของเราเองเนี่ยระหว่างที่กำลังสัมภาษณ์แม่น้องนุ้ยขอตัดไปภาพล่าสุดเลยนะฮะจู่ๆมีชายคนหนึ่งเนี่ยนะฮะพาพระรูปดังกล่าวนั่งรถยนต์ออกมาจากวัดผู้สื่อข่าวก็เลยพยายามจะสอบถามว่านี่ใช่เจ้าอาวาสหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และยังไงต่อนะเม
คือหลังจากนั้นเนี่ย
นี่ฮะ
ครับอันนี้คือเราไปที่ไหนนะครับ พระอาจารย์ครับนิมนต์นิดนึงครับอันนี้เราไปไหนนะครับพระอาจารย์
ครับเมื่อกี้คุยกันแล้วนะ
อ๋อไม่ผมถามนิดนึงครับอันนี้คือเราไปที่ไหนนะครับ
ผมจะไปที่วัดกระเปียดครับไปหาอาจารย์นะเดี๋ยวค่อยๆคุยกันทีหลัง
อ๋ออันนี้เป็นท่านเจ้าอาวาสใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อแล้วท่านเจ้าอาวาสท่านอยู่ไหมครับ
นะ ไม่มีเจ้าอาวาสนะที่นี่ฮะแล้วก็ไม่ใช่เป็นวัด
อ๋อพระอาจารย์แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยกับเด็กอันนี้เราอยากจะพูดอยากจะอะไรไหมครับพระอาจารย์
นะครับ นะขอเป็นโอกาสหน้าแล้วกันนะครับโอกาสหน้าครับ
พระอาจารย์ทำสมาธิอยู่ใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
นะ
อยากจะชี้แจงอะไรไหมครับพระอาจารย์ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือเหตุอะไรครับ
ครับจริงๆแล้วต้องแจงเลยนะฮะไม่ต้องมานั่งหลับตาพลิ้มอย่างนี้นะฮะไอตอนที่เห็นนี่ต้องเบลอหน้าไว้เนี่ย
อืม ค่ะ
คือแกหลับตาพลิ้มนะฮะเหมือนทำสมาธิแต่ว่าน้องผู้หญิงคนหนึ่งอยากจะตายเพราะบอกว่าโดนกระทำย่ำยีแล้วปรากฏว่าลูกศิษย์เนี่ยไม่รู้เจ้าหน้าที่หน่วยงานไหนนะฮะใส่เสื้อไอตาสิงห์ด้วยเนี่ยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าหน่วยไหนอบต.หรือยังไง
อืม
บอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะไปที่วัดอื่นแต่ยังไม่ได้ตอบคำถามใดๆทั้งสิ้นล่าสุดวันนี้ตัดสลับกลับไปที่แม่ของน้องผู้หญิงหน่อยเนี่ยนะฮะถามว่าข้อเท็จจริงนุ้ยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวันนี้เราไปเจอแม่ของน้องนุ้ยฮะ เขาบอกว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยลูกสาวมาบวชที่วัดแห่งนี้โดยบวชชีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวเองก็จะมาบวชก่อนใช่ไหม
ค่ะก็คือมาบวชพร้อมกับลูกสาวเมื่อปีที่แล้วกุมภาพันธ์แต่ว่าทางด้านของคุณแม่เนี่ยเหมือนสึกออกมาก่อนในช่วงเดือนมีนาคมซึ่งตอนแรกเนี่ยคุณแม่ก็บอกจะชวนลูกสาวสึกออกมาด้วยกันแต่เหมือนพระห้ามลูกสาวไม่ให้สึกด้วยการไปบอกกับคุณยายของฝั่งผู้หญิงเนี่ยบอกว่าไม่ได้นะลูกสาวเนี่ยถ้าสึกออกไปแล้วเนี่ยจะมีกรรมจนถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้คือลูกสาวเนี่ยพอเป็นแบบนี้ก็พยายามที่จะหนีออกจากวัดหลายครั้งแล้วก็มีการเหมือนว่าค่ะด่าบอกว่าเนี่ยไม่สำนึกหรอข้าวที่ชาวบ้านเข้ามาให้เนี่ยมาใส่บาตรให้เนี่ย
เหมือนพระด่า
ใช่
นี่จนกระทั่งเดือนกรกฎาเนี่ยลูกสาวเลยยอมสึกออกมาพอลูกสาวสึกออกมาเล่าความจริงให้ฟัง
ค่ะ
ถูกพระขืนใจหลายครั้งและยังมีผู้หญิงคนอื่นถูกขืนใจด้วยเหมือนกับลูกสาว
อืม
อ้าวแล้วหลวงพ่อดันออกวัดตอนดึกซะด้วยเนี่ยนะฮะเขาก็กลัวหนีแต่ถ้าหลวงพ่อไม่ได้ขืนใจ
อืม ค่ะ
แกปิดวาจาป่ะช่วงนี้นี่ฮะ
อืม
เพราะมันจะมีพระบางรูปเขาปิดวาจาใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้แง้มปากสักนิดนึงก็ได้นะฮะจะได้เคลียร์นะฮะแต่ว่าแม่เขาบอกลูกสาวจะฆ่าตัวตายพรุ่งนี้พระผู้ใหญ่ควรขยับได้แล้วนะฮะฟังเสียงแม่ของน้องนุ้ยฮะ
อืม ค่ะ
ก่อนแล้วทีนี้แม่คิดว่ามีพระอยู่แค่รูปเดียวแม่จะมาบวชปฏิบัติธรรมอยู่ไม่ได้ แล้วทีนี้ก็บอกว่าลูกก็ไม่ค่อยสบายใจก็เลยน้องมาบวชกับแม่ไหมว่าได้ แต่เวลาแม่จะสึกออกไปเราต้องสึกไปพร้อมกันประมาณนี้นะเพราะว่ามีพระอยู่แค่รูปเดียว ทีนี้พอวันที่แม่จะต้องลาสึกขาไปพระใช้เขาอ้างว่าโอ้ยสึกไม่ได้นะ ลูกเธอสึกไม่ได้สึกออกไปเธอต้องลูกเธอต้องตายเธอรับผิดชอบไหวชีวิตลูกคนลูกทั้งคนอ่ะนะ
อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นลูกอายุประมาณ20ค่ะตอนปีนี้ย่าง21แล้วทีนี้ลูกก็บอกว่า ขู่ทุกอย่างเลยทีนี้หนูก็ไม่รู้จะร้องเรียนใครโทรไปหา กำนันตำที่ท้องที่นะบอกว่าขอความช่วยเหลือหน่อยหนูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแม่เคยเตือนแล้วว่าพระเนี่ยเคยจะพูดหาเกี่ยวกับผู้หญิง 2-3 คนนี่แหละคือ
ล่าสุดคุณผู้ชมครับหลังจากเจ้าอาวาสนะฮะออกวัดกลางดึกเอาอย่างนี้คือล่าสุดจริงๆเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
สองทุ่มครึ่งกำนันตำบลห้วยพริกพาพระที่ถูกกล่าวหาไปพบเจ้าคณะตำบลแล้วนะฮะโดยเห็นบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวลองตัดภาพอ๋อแกเป็นกำนันพี่ที่ใส่เสื้อสิงห์เนี่ยนะฮะ
อืม อาค่ะ
ตอนแรกเราก็งงใครเนาะนี่ฮะ
ค่ะ
อ๋อกำนันนี่ด้วยความเคารพตอนแรกไม่รู้นักข่าวเพิ่งแจ้งเข้ามา
เออ ค่ะ
นึกว่าคนขับรถนะฮะเป็นกำนันเลยนะครับคุณผู้ชมฮะโดยเห็นบอกว่าแกพาไปพบพระฝ่ายปกครอง
อืม
โดยพี่กำนันเนี่ยแกบอกกับเรานะฮะพี่ชันณรงค์ศรีสว่าง คำตอบคือแกไปข่มขืนจริงป่ะเนี่ยที่อยากรู้
คือเหมือนกับว่าพอไปคุยกับพระผู้ใหญ่แล้วเนี่ยว่าผู้เสียหายร้องเรียนมาแบบนี้พระที่ถูกกล่าวหาปฏิเสธค่ะบอกว่าไม่ได้กระทำการตามที่ผู้หญิงกล่าวหาซึ่งณตอนนี้ทั้งฝ่ายตำรวจทั้งฝ่ายปกครองก็เอาผิดเกี่ยวกับคดีล่วงละเมิดทางเพศไม่ได้เพราะว่าสำคัญผู้เสียหายเขาก็ไม่มีหลักฐาน
คือจริงๆมันต้องไปตรวจสอบคุณผู้ชมต้องดูก่อนก็คือต้องให้หมอตรวจนะฮะแต่มันเกิน 3 เดือนหรือยังโดยหลักถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะฮะ
เออ ค่ะ อืม
และประเด็นคือตำรวจเห็นบอกว่าผู้หญิงไม่มีคลิปโอ้ยใครจะถ่ายฮะตอนโดนปั้มเนี่ยนะฮะ
อืม
เห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยผู้หญิงเขาอ้างว่าเขาไม่มีคลิปใช่ไหม
ใช่ไม่มีหลักฐานเหมือนหลักฐาน
นี่จริงมันตรวจได้นี่ถูกไหม
แต่ว่าเหตุการณ์อ่ะมันเกิดเมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วแล้วน้องเขาก็สึกมาตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้วไงคะ
อ๋อ โอ้นานแล้วอะ อ๋อมันเกิน3 เดือนแล้วดิ
นั่นน่ะสิ
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยในพื้นที่กำนันยืนยันไม่มีผู้เสียหายรายอื่นนะฮะเอาฟังเสียงกำนันหน่อยฮะ
อืม
ได้ยกเอาข้อกฎระเบียบของทางสงฆ์ นะซึ่งสามารถเอาผิดได้อย่างเดียวคือ ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าอาวาส เพราะเจ้าอาวาสมอบหมายไป10 ข้อ ให้ไปปฏิบัติอยู่ที่นั่น ข้อหนึ่งก็คือ ห้ามมี การบวชชีหรือแม่ชีประจำอยู่ที่นั่น นี่คือข้อสรุปที่ องค์หลวงคล่องเนี่ยไม่สามารถปฏิบัติได้และก็ยอมรับเป็นความผิด ที่ไม่สามารถปฏิบัติตาม เงื่อนไขตามคำสั่งของเจ้าอาวาสได้ นะเรื่องอื่นๆเนื่องจากมันไม่มีหลักฐาน มายืนยัน ที่จะเอาความผิดทางอาญาทางแพ่งทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นก็โอ้ก็เกินเวลาแล้วถ้าสมมติเจอแบบนี้จริงต้องรีบแจ้งความนะฮะอย่าให้อายุความมันขาด
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เท่ากับว่าถ้าไม่มีหลักฐานท่านก็ถ้าท่านไม่ได้ทำท่านก็ยังเป็นเจ้าอาวาสต่อ